สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายบุญรัตน์กะสิพามาเบิ่งอันเห็ดจ้ะเพื่อนๆ เห็ดแทดเห็ดท่าจ้ะเพื่อนๆ เห็ดแทดเห็ดท่า หรือว่าเห็ดกอหญ้าค่ะเพื่อนๆ เห็ดกอหญ้า เห็ดกอหญ้า เห็ดหัวหญ้าล่ะ บ้านอีสาน ภาคอีสานเขาเอิ้นเห็ดหัวหญ้า แต่ภาษาไทยก็เห็ดกอหญ้านะคะเพื่อนๆ เห็ดกอหญ้า มื้อนี้ก็สิแกงใส่ไข่ เอาะใส่ไข่เพื่อนๆ ใส่ผักหวานก็แซ่บเพื่อนๆ ใส่ผักหวานแล้วก็ใส่ไข่มดแดง หรือว่าสิเอาะใส่ไข่ซื่อๆ ก็แซ่บเด้อเพื่อนๆ <laughs> เห็ดกอหญ้า หรือว่าเห็ดยอดหญ้าที่เฮาเอิ้นกันนะพี่น้อง หลายหลายเพื่อนๆ ว่าแต่ฝนตกก็ออกโลดละเพื่อนๆ นี่ เห็ดกอหญ้า เห็ดกอหญ้าค่ะเพื่อนๆ เห็ดกอหญ้าเพื่อนๆ ยายบุญรัตน์จะเอาะใส่ไข่ หรือว่าแกงใส่ไข่มดแดง แกงใส่ผักหวานก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ อาหารอีสานบ้านเราค่ะเพื่อนๆ อาหารอีสานบ้านเฮา แกงเห็ดกอหญ้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับยายบุญรัตน์พากินจ้า เดี๋ยวยายบุญรัตน์จะไปแกงใส่ไข่ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ